โอ้โหคฤหาสน์หรูบนเนื้อที่ร้อยไร่แท้จริงแล้วคือของพระเอกน้องใหม่ช่องสามคนนี้ เป็นที่รู้จักมาจากการประกวดร้องเพลงเวทีระดับประเทศอย่างเวทีเดอะสตาร์ที่หันมาลงละครช่องสามสำหรับเอกธนโชติล่าสุดเล่นเรื่องปมเสน่หาของเมปธิดาที่กำลังออนแอร์อยู่ แล้ววันนี้ทีมงานจะพามาส่องบ้านของหนุ่มเอก สร้างอยู่บนเนื้อที่กว่าร้อยไร่ แถมบ้านยังหลังใหญ่อลังการบอกเลยว่าไม่ธรรมดาจริงๆค่ะสำหรับเอกธนโชติเคยเป็นตัวแทนเยาวชนประเทศไทย เข้าร่วมแข่งขันโบลิ่งที่ประเทศอินโดนีเซีย ก่อนจะแจ้งเกิดจากเวทีเดอะสตาร์ค้นฟ้าคว้าดาวปี สิบเอ็ด โดยเป็นตัวแทนภาคกลาง และเป็นผู้ชายคนสุดท้ายบนเวทีเดอะสตาร์ สิบเอ็ด กระทั่งได้มีโอกาสแสดงละครเรื่องแรกคือเสน่หาข้ามเส้น ตามมาด้วยโสดสตอรี่สอง และ Made in Love รักเธอคุณหมอฝึกหัดนั่นเองค่ะ